วันนี้เรามาอยู่ในแบบ Hunter นะทุกคน ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันหรือว่าแนวทางในการเล่นอาวุธมีดสั้นนะครับอาวุธมีดสั้นคืออะไรก็เนี่ยที่ผมถือนะครับทำไมผมถึงเลือกเล่นอาชีพนี้ใช่ไหมเอาตรงผมก็เล่นอาชีพนี้เนี่ยตั้งแต่แรกแล้วแบบบังเอิญนะผมได้มีดเขี้ยวงูมาด้วยทุกคนเป็นมีดงูแหละนะครับได้มาแบบช่วงแรกๆเลยคลิปแรกที่ผมลงอะนะลองไปดูกันได้ทุกคนสำหรับอาวุธมีดสั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้ครับเป็น skill เอ่ออันเนี้ยแดงๆเนี่ยทุกคนแล้วก็เป็นอันนี้นะครับจะมีทั้งหมดสอง skill นะในตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สงสัยนะว่าเอ้ยอาวุธมีดสั้นเนี่ยทำยังไงถึงจะใส่สองมือได้คือสองดาบนะครับคือทุกคนเนี่ยจะต้องเติม Robux ทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ ศูนย์จุดห้า อันนี้เนี่ยเป็นการสุ่มนะครับเพื่อที่เราจะแบบใส่สองมีดได้นะคือถ้าใครแบบยังไม่เคยได้อันนี้ก็ไม่สามารถใส่สองมีดได้ทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง status กันก่อนนะครับสำหรับ status ของผมเนี่ยผมอัพ strength ล้วนนะแต่ว่าเกมเขาน่าจะอัพใหม่แล้วทุกคนเหมือนน่าจะแก้ครับการที่เราจะเล่นมีดสั้นให้ damage แรงเนี่ยเราต้องลง เอ จี ไอ นะทุกคนก็คืออันข้างล่างตรงนี้นะอันเนี้ยแต่ว่าผมดันแบบ strength รัวและจะแบบ reset ก็เจ็ดแสนทุกคนผมก็เลยแบบเดี๋ยวรอรีแบบไม่ใช่รอรีหรอกรออัพ rank นะครับคือถ้าเราอัพ rank เนี่ยเวลเราก็จะแบบเริ่มต้นใหม่ status เราก็จะรีไปด้วยนะครับก็คือผมจะไป rank D นั่นเองนะครับตอนนี้เวลสามสิบเก้าแล้วเดี๋ยวจะไปลงดันให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะทุกคนสำหรับอ่ามีดสั้นผมอัพ strength เนี่ยก็ตีแรงแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะอาวุธไหมนะ แต่เอาจริงแล้วก็ เอ จี ดีกว่านะครับอันนี้หลายๆคนบอกนะให้อัพ เอ จี ไอ นะทุกคนถ้าแบบสายอาวุธระยะประชิดนะครับอาวุธสั้นเนี่ยแหละสำหรับชุดก่อนเนี่ยทุกคนก็เลือกเอาได้เลยนะว่าจะแบบเป็นประมาณไหนนะของผมก็เน้นเลือดนะครับหรือไม่ก็เอาให้แบบเท่ๆนะนี่เป็นไงทุกคนเท่ไหมอันนี้มีผ้าคลุมด้วยนะ แต่ว่า พอปิดหมวกเท่านั้นแหละดูผมหายหน้าโล้นเลย <laughs> ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมไปลง dungeon นะครับให้ให้เลเวลสี่สิบก่อนละกันนะตอนนี้ผมก็มานี่ครับ dungeon Goblin เดี๋ยวลองเล่นในโหมด Nightmare ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูเทคนิคการลงดันด้วยนะทุกคนโอเคสตาร์ทเลยนะครับ Nightmare ไปสตาร์ทเลยเดี๋ยวปิดเพลงก่อนแน่นอนครับผมมีมีดเขี้ยวงูเนี่ยค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวให้ดู skill ก่อนครับ เห็นไหมครับ skill เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เข้าครับคือความแรงไม่พอนะเดี๋ยวผมจะกด skill สองให้ดูด้วยเห็นไหม คือมอนแบบว่าตัวเย่ยากมากครับแต่ถ้าผมใช้มีดปาดทีเดียวเท่านั้นปาบอันนี้คือข้อดีแบบได้อาวุธดีไงผมได้อาวุธดีตั้งแต่ช่วงเกมก็เลยแบบค่อนข้างชิลนะครับวิธีการเคลียร์มอนของผมเนี่ยผมจะล่างมอนก่อนนะครับเอาเป็นแบบให้รวมอ่ะให้รวมกลุ่มเข้าไว้นะแต่ผมจะไม่ใช้ skill นะทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับคือดาบผมขี้โกงไงคือฟันทีเดียวก็แบบเนี่ยไปไปแล้ว นะครับค่อนข้างสบายนะในการต่อสู้ของผมเนี่ยผมจะทำการกดคลิกนะครับแล้วก็ dash เข้าไปแล้วก็ dash ออกมางงไหมทุกคนในการ dash ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถ dash ถี่ได้นะเห็นปะเขาจะมีแบบติด cooldown แต่ถ้าทุกคนทำแบบนี้ครับกดคือเราต้องไวนะคือแบบว่าต้องต้อง warm อ่ะทุกคนต้องแบบทำให้ชินนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ฟันแล้วก็ dash ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะทุกคนหรือเราอาจจะแบบเบี่ยงตัวไปทางซ้ายก็ได้หรือขวาก็ได้นะครับอย่างนี้ เห็นไหมคือเราจะไม่จะไม่โดน damage จากกอบบินนะครับคือถ้าเราไปยืนอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบโดนได้นะคือถ้าอาวุธเราแบบไม่แรงพอแต่นี้ของผมแบบค่อนข้างแรงนะเนี่ยคือถ้าเราเจอจอมเวทเนี่ยไปยืนอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าเจอเวทไฟรัวๆนะครับและคือถ้ามอนแบบกระจุกกันมากๆเนี่ย เขาก็ลุมตีเราอะนะก็คือขยับตัวได้ยากนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะใช้เทคนิคนี้ครับก็คือ ฟันแล้วก็ dash เข้าไปแล้วก็ถอยออกมานะครับ นี่อย่างนี้เลยเห็นไหมทุกคน อันนี้ก็สู้ไปไปทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะทุกคนก็คือกด skill สองแล้วก็ dash เข้าไปนะครับปึ๊บนี่เอาเป็นประมาณนี้แต่อย่างที่บอกไปครับผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้ skill นะเนี่ยผมก็จะใช้เทคนิคนี้มากกว่าทุกคนเห็นไหมปุ๊บแล้วก็ dash ออกมาเราจะไม่โดน damage นะครับ คือถ้า dash ไปปุ๊บไปยืนนิ่งๆนี่เรียบร้อยเลยเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องไวนะครับต้องให้สัมผัสอันนี้ลองแบบตัวเย่ให้ดู นี่แต่ผมจะทำให้ดูปุ๊บนี่เรารีบฟันแล้วก็รีบย้ายออกมานะทุกคน รอจังหวะสักพักปุ๊บฟันแล้วก็ออกมาอะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจปะต้องทำให้เคยชินนะก็คือเราฟันรอเลยกดฟันปุ๊บกด Q ปุ๊บแล้วก็กด Q อีกรอบเพื่อถอยมาอะไรอย่างนี้นะทุกคน get ปะ <laughs> get ปะทุกคนคือถ้าทุกคนจะเบี่ยงตัวไปทางขวาก็กดฟันปุ๊บกด Q แล้วก็กด Q ออกอีกรอบหนึ่งนะครับคือเราเหมือนจะ dash ได้สองรอบนะอันนี้คือเป็นเทคนิคสำหรับอาวุธระยะประชิด อาวุธสั้นเนี่ยแหละมีดสั้นนะทุกคนคือถ้าเรากดได้ไวเราก็จะออกได้ไวนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะออกไวๆแล้วนะ ปุ๊บอ่ะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้พลาดอันนี้พลาด <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยแม่เวลาจะมาสอนคนละตื่นเต้นไปหน่อยนะทุกคนไม่เชิงสอนหรอกก็เอามาแบ่งปันหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วก็ได้นะนี่นะครับ นี่ข้อสบายหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแดดออกไปทางซ้ายนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน โอ้โหยังจะโดนจอมเวทนะ นี่ค่อยๆฟันแล้วออกเราก็วิ่งล่างมอนเลยนะในระหว่างล่างมอนเนี่ยถ้าเราเห็นมอนแบบหลุดเดี่ยวๆเงี้ยเราก็สไลด์แล้วก็ออกอย่างนี้ได้นะแบบค่อยๆเคลียร์อะไรเงี้ยเพื่อให้มอนแบบไม่เยอะเกินไปนะครับเนี่ยเงี้ยปุ๊บปาดแล้วออกปาดแล้วออกค่อยเข้านะครับ เข้าเข้าออกออกทุกคนไม่ต้องรีบนะนี่เห็นไหมครับ ใจเย็นๆนะครับพยายามเคลียร์จอมเวทได้ยิ่งดีนะเนี่ยเวลาเขาเนี่ยเรามองเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราหันแล้วปุ๊บหมุนปาดอะไรเงี้ยอ่ะโหอันนี้ปาดพลาดไปหน่อย <laughs> อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้นิ้วเหมือนนิ้วเมื่อยอ่ะทุกคนกดไม่ไปต้องกด W ย้ำสองรอบโอเคทุกคนไปเคลียร์ปุ๊บมีปาดโอ้โหเฟรมตกเลยอันนี้ไม่ดีแหละ นะเดี๋ยวผมใช้สติก่อนนะครับเดี๋ยวผมใช้สติก่อนสตาร์ทก่อนนะทุกคน พอเวลามาทำให้ดูคือเก่งๆไงทุกคน นะครับต้องพูดไปด้วยแล้วก็ อธิบายไปด้วยก็เลยแบบเก่งๆนิดหน่อยนะคือถ้าผมนั่งเงียบๆก็เราก็จะแบบมีสติไงขออภัยด้วยนะทุกคนถ้าผมแบบเล่นพลาดไปบางช็อตแต่ทุกคนก็ลองเอาไปฝึกดูนะผมว่าเทคนิคนี้ดีเพราะว่าเราเหมือน dash ได้สองรอบไงปุ๊บนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถแบบฟันแล้วก็ dash ไปแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมเราจะพุ่งไปข้างหน้าไม่ได้นะทุกคนคือเราจะไปทางซ้ายทางขวาหรือถอยหลังได้แค่สามทิศทางเท่านั้นนะครับ อันนี้ยังถอยหลังครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ถอยหลังออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอ่อไปทางขวาให้ดูนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะทางขวาปุ๊บปุ๊บเห็นไหมอันนี้ไปทางขวานะครับเดี๋ยวจะลองไปทางซ้ายดูแต่ทางซ้ายผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นิ้วพัน ปุ๊บ ไหนนะ <laughs> นิ้วพันไปหน่อยนะคือทางซ้าย นิ้วผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จะถนัดขวากับถอยหลังมากกว่านะแต่ส่วนมากผมจะกดถอยหลังนะ แบบถ้าเคลียร์แบบไวๆอะไรเงี้ยปุ๊บเนี่ยฟันแล้วออกมาแล้วก็วิ่งครับสักพักหนึ่งแล้วก็เข้าไปฟันแล้วก็ออกมาอะไรเงี้ยค่อยๆไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า skill อย่างที่บอกไปนะเขาแบบปิดมอนช้าไงทุกคนทีเดียวไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างมอนแบบค่อยๆเกิดเงี้ยปาดเวทแล้วก็ออกเลยนี่ค่อยๆเก็บได้นะทุกคน ถ้าเราแบบรู้ระยะอะไรเงี้ยเล่นแบบจนชินอะไรเงี้ย อ่านี้ลืมกดแดดทุกคน <laughs> เกือบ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 ไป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 โอ้โห จะไม่รอดนี่ค่อยๆเคลียร์ไปครับเดี๋ยวถ้าทุกคนแบบฝึกเรื่อยๆนะครับก็จะชิน นะครับนี่รีบฟันรีบออกอะไรประมาณนี้นะเกมนี้เขาน่าจะมีวิ่งแบบอัตโนมัตินะ จะได้แบบไม่ต้องปวดนิ้วเกินไปนะครับคือแบบต้องกด ดับเบิลยู สองครั้งครับก็เลยแบบเมื่อยๆหน่อย อ่ะ เป็นประมาณนี้ทุกคนเป็นไง ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับหรือถ้าใครแบบไม่อยากใช้แดดได้ไหมก็ได้ครับเนี่ยแบบยืนฟันอะไรเงี้ยแต่แบบ รอบการฟันของเราเนี่ยคือเราน่าจะฟันได้ประมาณสักห้าทีครับ คือเราก็เสี่ยงจอมเวทด้วยนะ ผมว่าเราวิ่งวนๆแล้วก็เคลียร์เป็นกลุ่มอะ สไลด์ไปปาดแล้วก็ออกมาผมว่าน่าจะแบบเป็นตัวเลือกที่ดีนะ นี่ครับเราก็ลากไปก่อน คือจังหวะตัวไหนหลุดออกมาเดี่ยวๆแล้วก็วิ่งไปปาดอะไรเงี้ยอย่างจอมเวทเงี้ยปุ๊บเห็นบ้านเราเคลียร์เวทโล่งๆเลยหนีก่อนหนีก่อนอันนี้ เห็นไหมครับปุ๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เด็ดก่อนเด็ดก่อนคือถ้าพลาดนิดนึงเราก็อาจจะร่วงได้ครับเพราะว่า nightmare ด้วยนี่คือเราต้องไวครับต้องให้สัมพันธ์กันนะ นี่เห็นไหม ด่านนี้กอบบินเขาวิ่งค่อนข้างไวครับก็เลยแบบวิ่งหนียากนะทุกคนคือถ้าเป็น dungeon แรกเนี่ยค่อนข้าง chill นะนี่ครับสไลด์ปาดซ้ายปาดขวาจัดไป วิ่งก่อนล่างมอนรวมนะครับเดี๋ยวใกล้เจอบอสละแน่นอนทุกคนคือบอสด่านกอบบินเนี่ยคือเขาตีรวมมากนะคือตอน dungeon แรกเนี่ยเราเรายังพอแบบบล็อกหรือ parry ได้นะแต่ว่า dungeon เนี่ยผม parry ยากมากนะครับเพราะว่า เขาตีรวมมากเลยทุกคนคือหาจังหวะแบบกันเขายากมากๆครับ โอ้โหแย่แล้วผมแย่แล้ว <laughs> เกือบแย่แล้วเกือบแย่แล้วนะทุกคนปุ๊บสไลด์ออกมานี่โอ้โหไม่ร่วงได้ไงเหลือตัวหนึ่งครับจอมเวทเหลือสองเนี่ย โอ้ยโอ้โหมือละ <laughs> มือมือพันกันไปนะ มือพันกันไปนะโอเคพอได้ทุกคนพอได้ เคลียร์จอมเวทก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยจอมเวทนี่ ไม่ต้องรีบทุกคน ค่อยๆ warm ครับโอเค และตอนนี้คือผมเหลือเลือดแค่นิดเดียวนะครับโดนกอบบินตีทีเดียวร่วงนะและ nightmare ด้วยครับเพราะฉะนั้นเราเคลียร์ไปก่อนนี่เห็นไหมค่อยๆเคลียร์นะครับสไลด์คือเราฟันรอแล้วก็กด Q ไปเลยครับคือเราต้องพร้อมกันอะไรเงี้ย จังหวะแบบรีบฟันแล้วก็ Q แล้วก็ออกมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย นะครับนี่แม้ทุกคนผมปาดไปแล้วรอบนึงนะ อย่าเอาตัวโอ้โห <laughs> จะบอกว่าอย่าเอาตัวมาแลกอันนี้ช้าไปหน่อยทุกคนอันนี้พลาดนะไม่ว่ากันนะทุกคนแล้วไหนบอกจะมาแชร์แนวทางเอาเป็นว่าแจกเทคนิคแล้วกันทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่า work หรือเปล่านะเทคนิคนี้นะทุกคนเห็นไหมปุ๊บคือเราจะได้สองจังหวะทุกคนเห็นไหมครับสไลด์เข้าปุ๊บแล้วก็สไลด์ออกอะไรเงี้ยเพื่อหนีอะไรอย่างงี้นะครับหรือถ้าศัตรูแบบอยู่ซ้ายแล้วก็อยู่ขวาอะไรเงี้ยเราสามารถแบบวิ่งเข้าไปฟันแล้วก็ dash แล้วก็มาปาดทางขวาได้นะทุกคนคือเราแบบยืดหยุ่นได้ค่อนข้างเยอะครับเห็นไหมแต่แน่นอนทุกคนเขาก็มีจังหวะให้นิดนึงนะครับคือเราไม่ต้องรีบก็ได้นะเขาจะมีจังหวะครับ นี่ เราไม่ต้องรีบ dash ก็ได้นะแต่ถ้าเรา dash เร็วเนี่ยเราก็แบบออกได้เร็วไงบางทีถ้าเราลากมอนมาแบบเยอะๆอะไรอย่างงี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองทำเร็วๆให้ดูนะทุกคนปุ๊บเห็นไหมครับเราก็รีบแบบรีบฟันรีบออกมาอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นแบบสำหรับเทคนิคมีดสั้นละกันจอมเวทก็แบบชิวๆเลยปะปล่อยลูกไฟอะไรเงี้ย <laughs> โอเคมาครับเดี๋ยวเราทำการอัพ rank ครับเป็น rank D โอเคจัดมาโอ้โหต่อไปเวลหกสิบเลยเหรอแล้วตอนนี้ครับผมกลับมาเลเวลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการเล่นมีดฟันนะครับหรือว่าเทคนิคการแบบลงดันการเคลียร์มอนยังไงนะก็ไม่รู้ว่าดีมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนยังไงก็ใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนคือก็ช่วยๆกันแชร์นะช่วยกันเล่นคือผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นหรอกยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ Hunter